สวนไผ่กว่าร้อยต้นที่กำลังแตกหน่อออกยอดอยู่ในช่วงหน้าฝนนี้ คือแหล่งอาหารและรายได้ที่นายธนภัทรแสงหิรัญหรือน้องตั้มเลือกเป็นอาชีพให้กับตัวเขา นี่คือความสำเร็จที่เด็กคนหนึ่งวางแผนการใช้ชีวิต หลังจากที่ยอมทิ้งงานทิ้งรายได้ในเมือง กลับมาสร้างฐานความมั่นคงให้กับตัวเอง น้องตั้มเรียนจบรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ด้วยความมุ่งมั่นและการเป็นลูกเกษตรกรนี่จึงเป็นเหมือนต้นทุนที่ทำให้น้องตั้มมีความรู้ในการเป็นเกษตรกร อย่างการปลูกไผ่ที่น้องตั้มได้พยายามศึกษาหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต แล้วนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ให้เหมาะกับสภาพที่ดิน และลงมือปลูกทุกต้นด้วยมือของเขาเอง
ก็เลยว่าเอ๊ะมีที่ดินแปลงเนี้ยแหละที่ที่มันปลูกข้าวไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ขึ้นเพราะมันเป็นหินไง ก็เลยดูเรื่องไผ่เขาบอกว่าเอ๊ะไผ่ชนิดเนี้ยมันปลูกพื้นที่แบบไหนมันก็ปลูกได้ก็เลยตัดสินใจสั่งไผ่เอามาปลูกก็คือเป็นไผ่กิมซุงแต่ถ้าเป็นไผ่ชนิดอื่นนั้นมันก็ไม่ค่อยมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่แล้วก็ ราคาก็ไม่เท่าไหร่
อืม
แล้วก็ไผ่ชนิดนี้จะทนทนแล้งแล้วก็มีหน่อออกทั้งปีก็เลยตัดสินใจเอา เอาไผ่ชนิดนี้มาซื้อมาแล้วก็มาปลูกเป็นไผ่กิมซุงอะครับ
อันนี้ก็มันเป็นเหมือนเป็นส่วนหนึ่งกับการที่เรารู้สึกว่ากลับมาอยู่บ้าน แล้วอยากจะทำรายได้ให้กับตัวเองด้วยเหมือนสร้างอาชีพกับตัวเอง
ครับ ใช่ครับใช่
ก็เลยลองมาปลูกไผ่
ใช่
ยากไหมตอนแรกที่เราลงมาทำตรงนี้
ยากไหมก็ก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็มันต้องใช้เวลาที่มันจะเจริญเติบโตอารมณ์มันมันก็มีชีวิตนะต้องเลี้ยงดูต้องดูแลมันแล้วก็ นั่นแหละค่อยๆประคบประคบประหงม
อืม
ก็สุดท้ายก็โอเคเห็นหน่อขึ้นขึ้นมาก็ดีใจละ
อืม
ครับที่เหลือก็ค่อยๆค่อยอะไรนะถ้ามีก็ ตัดขายบ้างเอาไว้กินบ้างพอลดค่าใช้จ่ายลงนิดๆหน่อยๆก็ยังโอเคดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
จากนักกิจกรรมและการสมัครเป็นอาสาสมัครในกิจกรรมต่างๆของน้องตั้มที่ผ่านมา ที่เป็นเหมือนจุดบ่มเพาะให้น้องตั้มมีความคิดที่แตกต่างจากเด็กรุ่นใหม่ และทำให้เขากล้าที่จะเปลี่ยนความคิดและสร้างค่านิยมใหม่ๆให้เกิดขึ้น
แนวคิดของคนรุ่นใหม่เนี่ยกับการที่จะหวนกลับมาบ้านเกิดตัวเองเนี่ยน้อยลงเนอะอย่างน้องตั้มเองเนี่ยทำไมเราถึงกลับมาล่ะ
ครับ อยาก สร้างโมเดลอยากอยากเรียนรู้ว่าอยากทดลองตัวเองเหมือนกันว่าจะทำได้ไหมก็ยังไม่กล้าตอบร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเอ้ยเราเราจะทำได้หรือเราจะอยู่ได้จริงๆนะเพราะว่ามันแค่ปีกว่ามันยังไม่มีหลักอะไรประกันที่ที่มันจะ ค้ำประกันเราว่าเอ่อเราอยู่เนี่ยเราเราจะอยู่ได้แต่ช่วงนี้เป็นช่วงทดลองเรียนรู้มากกว่าเพราะมันแค่ปีเดียว ผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่หลายคนอะที่อยู่กรุงเทพหรือตามโรงงานอะอยากกลับมาอยู่บ้านแต่ด้วยปัจจัยหลายอย่างหรือแม้แต่ตัวครอบครัวเองที่คาดหวังอะอยากให้ลูกเป็นเจ้าคนนายคนหรืออยากให้มีอะไรนะมีบ้านหลังใหญ่ๆมีรถ คันหรูๆขับ ก็ก็มันเป็นเรื่องท้าทายของคนรุ่นใหม่ด้วยนะกับกับกระแสยุคพัฒนายุคนี้แล้วส่วนตัวเองก็รู้สึกว่า อ่าเราอยากได้ไหมเราก็อยากได้แต่ส่วนหนึ่งเราก็อยากอยากเรียนรู้อยากตอบโจทย์ตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะเราอยู่แบบนี้เราก็น่าจะอยู่ได้เหมือนกันนะ
อืม
หรือถ้าเรามีจริงๆมาอยู่แบบนี้มีเงินเก็บโอเคเราจะออกรถจะสร้างบ้านหลังใหญ่ๆค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับ
แต่ด้วยค่านิยมในการใช้ชีวิตในสังคมที่เปลี่ยนไป ทำให้คนรุ่นหลังเริ่มหันหลังให้กับถิ่นฐานบ้านเกิดมากขึ้น ประกอบกับความหวังของพ่อแม่ที่อยากให้ลูกเรียนจบสูงๆ และมีหน้าที่การงานที่มั่นคง นี่จึงทำให้คนรุ่นหลังห่างไกลบ้าน และกลับไปพัฒนาบ้านเกิดน้อยลง หรือแม้จะมีเด็กที่กล้าเปลี่ยนความคิดที่อยากจะกลับไปทำงานที่บ้าน ก็จะถูกเพื่อนบ้านดูถูก เช่นเดียวกับน้องตั้มที่เขาต้องพยายามทำความเข้าใจกับครอบครัว และทำให้เห็นถึงความตั้งใจของเขา
ถ้าพูดถึงความสุขล่ะกับการที่เราได้กลับมาอยู่บ้านตรงเนี้ย ความสุขของเราตอนนี้
โอ้
เป็นไงบ้าง
ก็ก็ถือว่าเต็มที่ครับก็มีความสุขมากถึงแม้แต่บางบางอย่างความสุขที่อยู่ภายภายใต้ภาวะความคาดหวังต่างๆแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องพยายามทำมันเต็มที่แล้วก็พยายามอธิบายสิ่งที่เราทำให้ให้ครอบครัวเข้าใจให้สังคมเข้าใจ เหมือนกับสังเอ่อเหมือนกับคนในหมู่บ้านก็มองว่าเฮ้ยจบตั้งปริญญาตรีเรียนจบมาถ้าทำไมกลับมาอยู่บ้านกลับมาดำนากลับมาปลูกไผ่
อืม
พอคนที่ผ่านมาบางวันก็เห็นผมตัดหญ้าอยู่เขาถามว่าเฮ้ยจบปริญญาตรีทำไมมาตัดหญ้ามาดูแลสวนไผ่ก็บอกว่าก็ไม่รู้ก็มีความสุขดีอยู่กับต้นไผ่นั่นแหละ
อืม
ครับ
จริงแล้วความสุขก็ของเราก็คือได้กลับมาอยู่บ้าน
ครับได้ทำได้เล่นกับเด็กๆได้คุยได้เห็นยายเห็นพ่อแม่ทำกับข้าวกินกันอะไรประมาณนี้ก็ส่วนแค่แค่นี้ก็โอเค
อืม
แต่ส่วนที่เหลือเราก็ทำอย่างอื่นก็ได้นี่ก็เราไม่ได้ว่าเราต้องทำอยู่กับนานะไม่ต้องทำอยู่กับสวนไผ่นะแต่ลองดูว่าเอ๊ะทั้งในชุมชนเองเรา เราจะเข้าหาชุมชนแล้วเราเอาสิ่งต่างๆมาพัฒนาหรือว่าต่อยอดให้เราได้เกิดรายได้ชุมชนได้เกิดรายได้ด้วยกันได้ยังไงอย่างน้อยเราทำยังไงกับชุมชนไปในตัวด้วย
อืม
เราไม่ทำอยู่แบบโดดๆใช่
เหมือนเราก็แลกเปลี่ยนกัน อืมถ้าพูดถึงเองเนี่ยอย่างน้องตั้มบอกเองว่าเราเองเนี่ยจบปริญญามาคนในสังคมคนในชุมชนก็อาจจะมองว่า จบตั้งปริญญาแล้วทำไมยังมาแบบอยู่บ้านทำนาปลูกไผ่ตรงนี้เองเนี่ยเราแคร์ไหมกับสิ่งที่เขาพูดหรือตรงนี้เองเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ อืมแคร์ไหมก็ก็นิดนึงแต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเราต้องต้องต้องตอบตอบโจทย์ตัวเองเราก็ต้องทำให้เขาเห็นว่า อ่าเราก็อยู่ได้แต่ก็ไม่บอกว่าปริญญาตรีมันไม่มันไม่ดีนะ คือมันก็จำเป็นการศึกษามันจำเป็นสำหรับ หลายๆคนเหมือนกันแม้แต่ผมเองก็สำคัญเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ได้เรียนรู้จากจากหลักวิชาการรู้เท่าทันคนอื่นแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าคือการใช้ชีวิต ตรงนั้นแหละที่ที่ต้องต้องมาทำมากกว่าใบปริญญาส่วนใบปริญญาถ้าใครอยู่ในสายสาขาอาชีพมันก็จำเป็นสำหรับเขา ใบจำใบปริญญามันสำคัญสำหรับ คนคนหนึ่งแต่ไม่แต่ไม่ใช่ว่าคนคนหนึ่งต้องอะไรนะมีบรรทัดฐานของใบปริญญาเท่ากัน
อืม
ทุกคนมีความหมายของใบปริญญาที่ต่างกัน
อืม แต่ทุกวันนี้พ่อแม่เองก็ภูมิใจไหมรู้สึก
ครับ ก็น่าจะภูมิใจมั้งครับ
<laughs>
ถ้าเขาเห็นว่ามัน ความพอใจของเขาเนาะ ก็ไม่ขัดข้อง เห็นว่าจะเป็นอนาคตที่ พอจะเลี้ยงตัวเองได้ก็ไม่ขัดข้อง ก็ดีใจกับเขา ที่เขาเห็นว่า เขาก็เป็นคนขยันนะ เข้าใจ ทำงานอันไหนก็เข้าใจทำ
นอกจากจะกลับบ้านเพื่อสร้างอาชีพของตัวเองแล้ว น้องตั้มยังใช้ความรู้ในการเป็นนักกิจกรรม มาปรับและพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองด้วย โดยการสร้างศูนย์เรียนรู้ชุมชนคนหนุ่มสาว ตำบลโพนแพง อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร แห่งนี้ให้เป็นสถานที่รวมกลุ่มของเยาวชนในชุมชน ได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน
ถ้าพูดถึงเองเนี่ยน้องตาตั้มเองเนี่ยมีแนวคิดเรื่องของการปรับพื้นที่บ้านของตัวเองเนี่ยมาเป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชนของเด็กเยาวชนในชุมชนตรงนี้ได้ยังไงคะ
ครับ ครับก็เกิดจากการที่ไปคุยกับเพื่อนๆที่เคยทำกิจกรรมด้วยกันก็แหละว่าก็อยากอยากมีพื้นที่ที่แบบเอ้ยพวกเราได้นัดเจอกันได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างน้อยคนที่จบไปอยู่ตามสายงานสาขาอาชีพต่างๆได้มีศูนย์รวมที่มาเจอกันนัดเจอกันและทำกิจกรรมร่วมกันก็เลยสร้างศูนย์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ชวนน้องที่
อ่า
ที่มีแนวคิดคล้ายๆกันเนี่ยอยากทำอะไรที่ที่ที่เป็นที่รวมตัวกันได้ก็เลยตัดสินใจมาทำบ้านดินทำเป็นที่อ่าที่นัด พบพบปะกันแต่สุดท้ายก็มีเด็กเยาวชนในพื้นที่ครับสนใจอยากมาเรียนรู้ด้วยอยากมาร่วมกิจกรรมด้วยก็เลยตั้งศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำกิจกรรมอื่นๆที่ที่ไม่ใช่แค่ทำงานเพื่อสังคมแต่ว่าทำงานด้านศิลปะทำงานด้านสิ่งแวดล้อมคู่กับเด็กๆไปด้วยครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองของการใช้ชีวิตของธนภัทรแสงหิรัญ ที่เขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่า ชีวิตของเราเราเลือกได้ แค่คิดและเปลี่ยนก็ทำให้ชีวิตมีความสุขเพิ่มมากขึ้น